สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะจ๊ะกับรายการแม่ safety เลี้ยงลูกจ้า พอดีวันนี้ค่ะ มาที่ไซต์นะคะ ก็คือมาตรงที่จุดงานซ่อมสร้างก็มาเจอพี่ผู้รับเหมาคู่ใจของทรายเนี่ยนะคะ ก็มาตรวจเครื่องมือแก ซึ่งวันนี้ค่ะทรายก็อยากจะมาชวนพวกเราดูความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สว่านไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสว่านไฟฟ้าที่ปลอดภัยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่รู้ว่าทุกท่านจะได้ยินเสียงทรายไหมนะคะ คือตอนนี้อยู่ในไลฟ์เสียงมันดังมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทรายเลือกเอามาให้พวกเราดูเนาะ อันนี้สว่านไฟฟ้าขนาดเล็ก เล็ก ถือว่าเล็กนะ ใช่ไหมพี่
เล็กครับ
เล็กพี่เขาไม่ยอมโชว์หน้าค่ะ แต่ก็อยากแนะนำบริษัทนะคะ เป็นนัสสุรางนะคะ งานดีงานไว ปลอดภัยโอเคอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้มาดูกันนะคะ เครื่องสว่านไฟฟ้าตัวนี้ที่ดีต้องมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตรวจไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวด้ามจับนะคะ ด้ามจับตรงเนี้ยอะค่ะ พวกด้ามตัวลำตัวของเครื่องมือนะคะ พวกตัวนี้ที่ทรายจับอยู่ ตัวเครื่องพวกเนี้ยมันมีรอยแตกร้าวแคกตรงไหนไหมขันตรงเนี้ยแน่นหรือเปล่านะคะ บางทีพวกพี่เขาใช้งานนานมันก็อาจจะเสื่อมตามสภาพใช่ไหมแต่นี่ก็ไม่เห็นรอยแตกรอยหักอะไรนะนะคะ ส่วนต่อมาค่ะก็เป็นตัวสวิตช์ตัวเปิดปิดไฟ ตัวนี้ค่ะ มีฉนวนไหมแตกหักไหมนะคะ มาโค้ชดูเป็นไงบ้างอ่ะอันนี้โอเคนะคะ ส่วนต่อมาค่ะก็คือตัวนี้มันเป็นพลาสติกเนาะกรอบโครงพลาสติกอะค่ะ ก็มาดูพวกสายไฟกับว่าสัญลักษณ์อะค่ะฉนวนสองชั้นมีไหมนะคะ อันนี้ก็มีนะจ๊ะ สภาพสายไฟอะค่ะ ก็เท่าที่ทรายดูเนาะไม่มีการฉีกขาดนะคะ ไม่มีการฉีกขาด แล้วก็ส่วนต่อมาที่เราจะดูค่ะก็คือตัวอ่าล็อกดอกสว่าน ตัวนี้ค่ะ สภาพโอเคไหมนะคะ มีโอกาสไหมที่มันจะแบบอ่าแตกหักบิดงอ ที่มันอาจจะทำให้ล็อกดอกสว่านไม่อยู่อะค่ะนะคะ อันนี้ต้องตรวจดูนะ เพราะว่าถ้ามันบิดนะคะ มันก็จะล็อกดอกสว่านไม่อยู่ พอล็อกไม่อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะกระเด็นเข้าตาได้นะคะ พอต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูตัวของดอกสว่านกันนะคะ ดอกสว่านอ่ะเราก็มาดูค่ะ บิดงอไหมอะไรเงี้ยค่ะ พังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็มีผลเหมือนกันเวลาถ้าไอ้ก้นมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ดีแต่อันนี้ไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ ปลิวกระเด็นได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ต้องดูกัน ส่วนต่อมานะคะทรายลืมพูดถึงตัวหนึ่งนะคะ ก็คืออุปกรณ์บางรุ่นมันจะมีนะคะ ก็เป็นตัวสำหรับในการขันให้ตัวดอกสว่านให้แน่น เดี๋ยวพี่ณรงค์จะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง
ครับ ตัวนี้เรียกจำปานะครับ ใช้ในการ
อันนี้เรียกว่าจำปา
ครับ ใช้ในการขันล็อกดอกสว่านให้แน่น
ใช้สำหรับการขันล็อกดอกสว่านให้แน่น ต้องขันทุกหมุดใช่ไหมคะพี่
อ่า ถ้าจัดทุกจุดทุกรูก็จะดีครับ
ทุกรู
เพื่อ confirm ยืนยันว่าดอกสว่านของเราแน่นจริง ๆ ครับ
อ่า ต้องขันต้องเช็คทุกทุกหัวนะสามสามหัวตรงเนี้ยนะคะ คือมันแล้วแต่รุ่นเนาะเท่าที่ทรายสังเกต ก็คือต้องต้องใส่ให้แน่นนะคะ ขันไอตัวเอาดอกจำปาเนี่ยที่พี่ณรงค์บอกตัวเนี้ย ขันให้แน่นนะคะ มันก็จะได้มั่นใจแหละว่าไอตัวดอกสว่านมันจะได้ไม่ปลิวกระเด็นไปนะคะ
ใช่ครับ
อุปกรณ์ พี พี อี ที่ต้องใส่มีอะไรบ้างคะพี่ณรงค์
ตาครับกันเศษเหล็ก
มีแว่นตากันเศษเหล็ก
เวลาเจาะ ครับเจาะกระเด็นเข้าตา แล้วก็
หน้ากากไหม
อ่าหน้ากากก็จะดีครับจะป้องกันได้ทั้งหน้า
หน้ากาก face face shield แบบว่าเต็มหน้าเหรอพี่
ใช่ครับ
ครึ่งหน้าก็ยังดี
ครับ
นะคะเนาะแล้วก็พวกถุงมือสำหรับพวกอาจจะจับชิ้นงานอื่นๆอยู่
แล้วก็ ถุงมือเนี่ยต้องเป็นบางกรณีครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าใช้เจาะสว่านอาจจะต้องเป็นถุงมือหนังครับ เพื่อป้องกันการพันของดอกสว่านที่จะพันไประหว่างการเจาะได้
อ่า ค่ะ
ถุงมือผ้าไม่แนะนำให้ใช้ครับเพราะว่า
ถุงมือผ้าไม่ควรใช้
มันจะพันกับดอกสว่านเวลาทำงานครับ
ค่ะถุงมือผ้าไม่ควรใช้นะคะ เพราะว่าไอ้ถุงมือผ้าเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับดอกสว่านได้
ใช่แล้วก็พันได้
แล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนาะนะคะ แนะนำให้เป็นถุงมือหนังดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าชิ้นงานพวกนี้บางงานที่มันจับไว้กับพื้นเนี่ย อาจจะต้องมีคนช่วยจับหรือว่ามีจิ๊กจับงานนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ชิ้นงานเราอ่ะมันปลิวกระเด็นนะคะ วันนี้ทรายก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ